ถามช้างตอบม้าถามวัวตอบควายและไม่สนใจ
ไม่สนใจ ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุใครวิพากษ์เรื่องการแต่งกายก็แต่งหนักเข้าไปเดิม
แล้วยังบอกอีกว่าอย่าดูเรื่องการแต่งกายให้ดูจากการทำงานให้ดูจากสมองบอกโอ้โหมึงพูดได้
เนื้องานมันก็ไม่ได้ไงบางคนเอาบอกว่าถ้าอย่างนั้นที่บอกว่าสมองเนื้องานถ้าเนื้องานมันดีมากเนี่ยนะครับการแต่งตัวมันก็พอกล้อมแกล้มกล้อมแกล้มคนก็พอได้นี่เนื้องานไม่มีเรื่องพื้นฐานมากที่สุดก็คือเรื่องการแต่งกายให้ถูกต้องตามกาลเทศะในฐานะผู้นำประเทศ
ครับ ครับ เนี่ยครับถึงได้ถามท่านจตุพรเพราะเขาบอกว่าเรามีนายกก็เหมือนไม่มีนายกตอบคำถามถามช้างตอบม้าถามวัวตอบควายและไม่สนใจ
ถูกต้อง ไม่สนใจ ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุใครวิพากษ์เรื่องการแต่งกายก็แต่งหนักเข้าไปเดิม
แล้วยังบอกอีกว่าอย่าดูเรื่องการแต่งกายให้ดูจากการทำงานให้ดูจากสมองบอกโอ้โหมึงพูดได้แต่กูฟังไม่ได้อะ
คือยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ ไอ้เรื่องความจริงนะครับขั้นพื้นฐานคือถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดา นะครับจะแต่งตัวยังไงไม่ใครว่าแต่ว่าพอเป็นผู้นำประเทศไม่ได้ นะครับก็คือหมายความว่า กาลเทศะ
ครับ
นะครับเป็นผู้นำประเทศถ้าไปพบประชาชนแต่งตัวแบบสบาย นะครับเสื้อยืดแจ็คเก็ตใส่ก็ไม่มีใครว่าแล้วนะครับแต่ว่าเวลาไปเยือนฐานะผู้นำประเทศเขาปูพรมแดง ดูวันที่ไปมาเลเซีย นะครับ ทั้งนี้นะครับทั้งตัวเองคู่สมรสวันนั้นเอาละเอาวิญญูชนดูแล้ว เรามันไม่ใช่ว่าเนี่ยนะครับว่าไปติดยึดเรื่องการแต่งกาย คือคนอื่นเขาไม่ติดยึดใครแต่ว่าคุณเป็นผู้นำประเทศคุณหน้าตาของประเทศไทย นะครับ คือสิ่งสำคัญวันนี้เนี่ยนะครับ ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ละลายไป 5,000 ล้านนะ แต่ว่าไอ้ที่เอาบ่อนมาทำเอาบ่อนเข้ามาเนี่ยทั้งสองบ่อนเนี่ย ทั้งออนไลน์และคาสิโนเนี่ย ไอ้นี่มันทำลายซอฟต์พาวเวอร์หมด
อืมใช่
นะครับและทำลายไม่พอนะครับไปทำลายศาสนาอีก
ครับ อืม
ต่อไปผมก็พูดเลยว่าเอาแล้วต้องการถ้าบอกว่ารายได้จากการท่องเที่ยววันเลือกตั้งไม่ต้องห้ามขายเหล้าแล้วดิ
อืม
ก็ศาสนาก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยไอ้ระบอบการปกครองจะไปสนใจอะไรซื้อเสียงก็ปล่อยเสรีไป
อืม
ก็ต้องการความจริงกันไม่ใช่เหรอ
อ่า
คือบ้านเมืองมันไม่เหลืออะไรนะครับก็คือหมายความว่า ไอ้ที่คิดทั้งหมดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์มันก็ทำลายโดยปริยาย นะครับเราก็ทำเมืองเป็นเทา ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยประเทศนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่เหลืออะไรแล้วคนไทยเนี่ยนะครับเราหน้าโง่ถึงขนาดว่ายอมให้ใครมาทำลายประเทศนี้ได้ยังไง
อย่างทูตเนี่ยคุณแต่งตัวอะไรก็ได้ ผมเคยเป็นหัวหน้าทูตทหารนะครับ
ครับ
ต้องเข้าหลักสูตรเลย
ครับ
แล้วไม่ใช่เข้าคนเดียวนะเอาภรรยามาด้วยเท่านั้นไม่พอเอาคนรับใช้มาเข้าด้วยจะได้รู้ว่าเป็นอะไรแล้วแต่งตัวยังไงเขามีพิธีการทูตว่าคุณต้องแต่งตัวอะไรแล้วคุณมาแต่งตัวยิบพิธีการทูตได้ยังไงครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ คือเขาไม่ยี่ละคือแบบไม่แคร์
เออ
เอาว่ามากครับทำต่อเอาหนักขึ้นเนื้องานมันก็ไม่ได้ไง
เออ
นะครับบางคนเอาบอกว่าถ้าอย่างนั้นที่บอกว่าสมองเนื้องาน
ครับ
ถ้าเนื้องานมันดีมากเนี่ยนะครับการแต่งตัวมันก็พอกล้อมแกล้มกล้อมแกล้มคนก็พอได้
ครับ
นี่เนื้องานไม่มีเรื่องพื้นฐานมากที่สุด
ครับ
ก็คือเรื่องการแต่งกายให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ในฐานะผู้นำประเทศ
ใช่
นะครับถ้าเป็นคนธรรมดานะครับวันหยุดคุณจะแต่งตัวไงก็ช่างหัวคุณไม่ใครสนใจอะไรคุณในชีวิตคุณนะครับไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองเป็นหน้าตาของประเทศนะครับเป็นประมุขฝ่ายบริหารของประเทศใครจะไปสนใจ
ใช่
นะครับก็ว่ากันไปจะแบรนด์เนมราคาเท่าไหร่ ใครจะไปสนใจแต่นี่คุณไปฐานะตัวแทนคนไทยทั้งชาติ
ใช่ใช่